อันนี้ที่อะไรเนี่ย
จุดที่ชี้นี้คือ เขตที่ตั้ง ศาลาโรงครัว ที่มีการลุกล้ำเดิม
ที่พักสงฆ์มีกี่หลัง
ที่พักสงฆ์มีกุฏิสองหลังห้อง
สองอะไร
สองสามหลังนี้เป็นห้องน้ำห้องเก็บของห้องใช้ประโยชน์ด้านหลัง พร้อมทั้งศาลาโรงครัวใหญ่ซึ่งตรงนี้สร้างมาไม่ต่ำกว่า15
อืม
ปีแล้ว
อืม
เป็นสถานที่ที่ เป็นการสร้าง ศาลาการเรียนเดิม
อืม
ซึ่งอยู่ในน้ำครึ่งหนึ่งบกครึ่งหนึ่งรื้อออกไปแล้ว
อืม
จึงเป็นการชี้ชัดว่า บุกรุกที่สาธารณประโยชน์ มานาน แม้จะมีการโต้แย้งจากประธานบริหารท่านพันโทยอดยิ่งแต่ตอนนี้ ทางสำนักสงฆ์รับสารภาพรื้อถอนออกไปแล้วด้วยงบประมาณ 68,000 บาท เหลือแต่การขุดลอกเปิดดินขึ้นมาให้เป็นแก้มลิงรองรับน้ำ
เอ้า อันนี้แผนต่อใช่ไหม
ใช่ พื้นที่ทั้งหมดกว้างคูณยาว
อืม
40 คูณ 40 ก็จะเป็นพัน
จากที่เป็นมาอย่างนี้เนี่ยขวางทางน้ำมาหลายหลายปีเนี่ย ทำไมต้อง มาลื้อปีนี้ จากรวมตัวของภาค
ใช่ของภาคพลังประชาชน
ประชาชน
ยังเป็นคดีอาญาก่อนแล้วก็มีการประสานงานติดต่อกับทางฝ่ายจังหวัดจนมีการประชุมกันที่อำเภอหนึ่งครั้งที่สำนักสงฆ์แห่งนี้4 ครั้งจนได้ข้อสรุปชัดเจนว่า
ตอนนั้นบอกว่าเราไม่ได้มากลั่นแกล้งวัดแต่มีคนบอกว่าเรากลั่นแกล้งวัดมันใช่ไหมว่า
ลุกล้ำ อ๋อตอนนี้ชัดเจน
ต่อต้านการสร้างวัดเนี่ยมันไม่ใช่ใช่ไหม
ตอนนี้ผลสรุปชัดเจนแล้วไม่มีใครกลั่นแกล้ง เพราะว่าเมื่อมีการทำผิดกฎหมายมานานตั้งแต่ยุคกี่ปีก็ช่าง
อืม
จะต้องมีคนรับผิดชอบ ในการถม ลุกล้ำบึงสาธารณะทั้งหมด
วางก่อนอันนี้วางก่อน เกิดจากการค้นหา
สืบค้นข้อมูล
เกิดจากการค้นหาว่าทำไมสาเหตุน้ำท่วมมันคืออะไรใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เดินตามเส้นทางน้ำ
ใช่ใช่
ก็เลยสงสัยว่าทำไมดินตรงนี้มันเมื่อก่อนมันชาวบ้านบอกว่ามันเป็นทางโล่งใช่ไหม
ใช่ จริงๆเราไม่ได้สังเกตละเอียดนะจริงๆอ่ะเพราะว่าถึงแม้ได้อยู่หมู่บ้านนี้แต่
เออ
ชาวบ้านที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาจะรู้ดีโดยเฉพาะคุ้มหมู่11สันติสุขจะรู้ดีว่า
อืม
ใครเอามาถม
อืม
ทางการหรือเอกชน ระบุตัวได้ด้วยแต่ไม่มีใครกล้าพูด
อืม อืม
แต่ตอนนี้ข้อมูลเปิดเผยออกมาแล้ว
ได้ยินข่าวว่าผู้ว่าลงมาดำเนินการเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาอันนี้ด้วยใช่ไหม
ก็ดีภาพรวมดีภาพรวมดีมากจนกระทั่งล่าสุดก็คือมีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างแล้วเหลือแต่การปฏิบัติตามคำสั่งให้
แล้วยังไง เอาดินออก
ขุดลอก
ขุดลอก
ตอนนี้คุ้มสันติสุขและที่พักสงฆ์กดดันให้เทศบาลมารับผิดชอบในการกระทำที่ผ่านมา
ถ้าไม่มีใครขุดลอกทำไงนะ
ไม่ขุดลอกเทศบาลก็ต้องขุดลอกแล้วเรียกค่าใช้จ่ายจากที่พักสงฆ์ตามกฎหมาย จะต้องเรียก ส่วนคำนวณ อัตราส่วนอย่างไรเนี่ย
ตอน
ว่ากันเป็นเรื่องของการคำนวณ
คำนวณคร่าวๆนะประมาณเท่าไหร่เนื้อที่
พื้นที่ศาลาโรงครัวเดิมเนี่ย40 40คูณ40เมตร
เป็น1,600
4 46 1,600 ตารางเมตร
ตารางเมตร
ถ้าขุดลึก4 เมตรก็จะได้
6,400
ใช่ 6,400 คิวบิกลูกบาศก์เมตร
คิว
จุน้ำ
แล้วก็ด้านนี้ล่ะ
ส่วนด้านตรงกว้าง10 เมตรยาว100 เมตรก็คือ 1,000 ตารางเมตร ด้านนี้กว้าง10 เมตรยาว100 เมตรตลอดแนว
อืม
ก็เป็น 1,000 ตารางเมตรถ้าลึก4 เมตร
อืม
กลางๆ ก็จะเป็น 4,000 ถูกไหม
อืม
4,000 ลูกบาศก์เมตร
อืม